พวกเรายอแคร์ save energy สวัสดีค่ะ
ทำไมวันนี้ขยะเยอะจัง
ใช่ใช่เพราะอะไร
งั้นเรามาช่วยกันเก็บขยะไหม
แล้วเราจะใช้อะไรเก็บล่ะ
ถุงขยะไง
ใช่ใช่แต่อย่าทิ้งที่มันเกะกะนะ
ง่ายนิดเดียว โรงเรียนเราจะสะอาดขึ้น ถ้ามีคนอยู่หนึ่งหมื่นคนมาช่วย
การเก็บขยะคนละหนึ่งชิ้น สามารถเก็บขยะได้หนึ่งหมื่นชิ้นเลยนะ
ใช่ใช่ง่ายนิดเดียว
ใช่ง่ายนิดเดียว
นี่เธอมาเล่นอะไรกันแบบนี้เนี่ย
แล้วเธอจะให้เราเล่นอะไรล่ะ
ใช่ใช่เธอจะให้พวกเราเล่นอะไรล่ะ งั้นเรามาเล่นตอบคำถามกันไหม
ได้สิ ได้สิ
เราควรใช้ แอร์และตู้เย็นประเภทไหนดี
ประเภทประหยัดไฟเบอร์ห้าไง
ใช่ซินเดียถูกต้อง
ประเภทอะไรก็ได้
ผิดนะชมพู่ เราควรใช้ประหยัดไฟเบอร์ห้ามากกว่านะ
ไม่เป็นไรนะชมพู่ คนเรามีผิดพลาดกันได้
ขอบคุณนะ
ไม่ออกมากเลย
เธอว่าไงเหรอ
ทำไมเธอถึงทิ้งขยะแกะแบบนั้นล่ะ แม่บ้านเขาต้องมาไล่เก็บขยะที่เธอทิ้งกันทุกวันเลยนะ
พวกพวกเราลืมเราขอโทษนะ ใช่ใช่พวกเราลืมพวกเราขอโทษนะ
ทีหลังเธออย่าทำอีกนะ
ทุกคนเรามีอะไรจะถาม พวกเราจะอนุรักษ์พลังงานสิ่งแวดล้อมได้ยังไง
ไม่ทิ้งขยะเกิดการไง ปิดไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้
ปิดมาเมื่อไม่ใช้
แล้วคุณล่ะ
แล้วคุณล่ะ ทุกคนรู้กันไหมคะว่าข้อดีและข้อเสียของขยะมีอะไรบ้าง ถ้ายังไม่รู้เราไปฟังกันเลยค่ะ
รู้ไหมคะว่าข้อดีข้อเสียของขยะมีอะไรบ้าง
ข้อดีนะคะ ช่วยลดการสิ้นเปลืองของพลังงานและทรัพยากรด้วยค่ะ แถมของที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ ช่วยเพิ่มรายได้ค่ะ และ ลดทรัพยากรด้วยค่ะ
ส่วนข้อเสียนะคะ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลง เป็นบ่อเกิดของโรค และก่อให้เกิดพิษต่อสัตว์ตอบได้ค่ะ
เรามาช่วยกันแยกขยะก่อนทิ้งกันค่ะ
ถังขยะสีแดง
หรือถังขยะอันตรายไว้สำหรับสารเคมี
แบตเตอรี่และสายไฟเก่า
ถังขยะสีน้ำเงินสำหรับขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้
เช่น โฟมและซองขนม
และถุงพลาสติก
ถังขยะสีเหลืองสำหรับขยะที่รีไซเคิลได้
สำหรับขวดพลาสติก แก้ว กระดาษ
และเศษโลหะ ถังขยะสีเขียว ไว้สำหรับทิ้งขยะมูลฝอยที่สามารถย่อยสลายได้
และสามารถนำไปเป็นอาหารสัตว์หรือปุ๋ยได้
สำหรับเศษอาหาร ผัก ผลไม้
ขอบคุณที่รับชมค่ะ